แต้มเป็นของอยุธยา เอ ที ซี ซี ชัชชุอรครับเสิร์ฟ เอาครับหน้าเสิร์ฟฉีกออกด้านซ้ายครับ นี่ครับจังหวะที่เสิร์ฟแล้วอืมมัน เอาครับวรังคณาล้นหรือเปล่าล้นก็โดนครับอ่าอนงพรพรหมรัตน์ครับเห็นบอลล้นมานี่กระโดดขึ้นตีทันทีออนอุมาตีจังหวะนี้ยัดเข้าตัวยุพาสุรสวดียกมาให้กับชัชชุอรตีลูกนี้แล้วมาทัสบล็อกลงไปครับ นี่ครับสุรสวดียกให้กับชัชชุอรตีจังหวะนี้ติดหัตถยาครับครับ ยุพา อ่าบอลไม่เข้าเป้าครับเราต้องแก้ไปก่อนวรคณายังกวักมาได้แล้วจังหวะนี้ไม่ทันครับวิลาวัน พยายามแล้วนะครับ สุรัตน์สุวดีครับ กรวิกา ยกมาให้กับออนุมาแตะใส่บล็อกแล้ว ไม่ผ่านครับชัชชุอรกับอนงพรนี่รออยู่ฮะ
ครับสองประสานครับ
นี่ครับจังหวะที่กรวิกาให้มาออนุมานี่แบบ มันไม่ถึงครับต้องแก้ไขไปก่อนครับ
แก้ไขครับ
โสรยายกหัวเสาชัชชุอรแต่ยอดแล้ว ไม่ทันครับข้ามบล็อกสองตัวแล้วออนุมานี่พยายามพุ่งไปรับบอลโสรยาดีดสูงครับมาให้ชัชชุอรแต่เบาๆก็อูเป็นสะกิดมือของหัตถยาครับ ยุพายกสูงมาให้ชัชชุอรตีใส่บล็อกแล้วก็ออกครับ เอาครับวรังคณาเปิดสวยกรวิกาให้มาก็ยังติดบล็อกครับ จับทางได้ครับ
ครับผม อ่าเล่นจากสูงนะครับแล้วก็
ยุพาโสยา under ขึ้นมาชัชชุอรครับแล้วตีลงด้วยครับโอเค
ครับเลือกครับ
ทัช แล้วก็ลงครับ
แต่ตีผ่านทางวนิดาโคตรเรืองครับ
เอาครับออนอูมาวางติดบล็อกยุพายังได้โสรยาเลือกให้มาที่ชัชชุอรตีแล้วเป็นแต้มครับ ฉีกตัวออกมารอครับ
ระยะถอยสุดครับแล้ววิ่งเข้าไปตีเข้าไปครับ
ถ้าติดบล็อกหรือว่าติดแก้ไปโสรยายกมาชัชชุอรตีลูกนี้แล้วก็จมครับ โอ้สิบเอ็ด
อ๋อมนะครับ
ครับเนี่ยครับ
ไหลหลังนะครับ
โอ้แหวกตรงกลางครับ
โสรยา
เป็นอยุธยานะครับที่ยังนำอยู่ สิบสองต่อสิบ แล้วจังหวะนี้มาพยายามจะไหลหลังครับหัตถยา แต่ก็ยังไม่ผ่านบล็อกครับ
ครับ
หลุดตำแหน่งตัวเองนะครับโสรยายกมาชัชชุอร ตีใส่บล็อกซะเลยครับ
ครับ
สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ
อยุธยาก็เปิดใส่กรวิกาครับ
โอ้แล้วนี่ครับปัดให้ข้ามไปก่อนครับชัชชุอรโอ้โหลูกนี้ แก้ดีครับ
ในช่วง มือห่าง
นี่ครับจรัสพร
บล็อกนะครับ นี่นะครับ มีช่องว่างครับ ยัดลงไปเลยครับ
หัตถยาให้กับออดุมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตีแล้วโอ้บล็อกได้แล้วก็ลงในแดนของนครราชสีมาครับ ออดุมาดีดตัวออกมาเพื่อรอจังหวะขึ้นตีครับเทคอยู่กับที่มีบล็อกสองคนครับตีไปโดน
ยี่สิบสามต่อยี่สิบครับ
แต้มเป็นของอยุธยา เอ ที ซี ซี ชัชชุออนครับเสิร์ฟ เอาครับหน้าเสิร์ฟฉีกออกด้านซ้ายครับ นี่ครับจังหวะที่เสิร์ฟแล้วอืมมัน เอาครับวรังคณาล้นหรือเปล่าล้นก็โดนครับอ่าอนงพรพรหมรัตน์ครับเห็นบอลล้นมานี่กระโดดขึ้นตีทันทีออนอุมาตีจังหวะนี้ยัดเข้าตัวยุพาสุรสวดียกมาให้กับชัชชุออนตีลูกนี้แล้วมาทัชบล็อกลงไปครับ นี่ครับสุรสวดียกให้กับชัชชุออนตีจังหวะนี้ติดหัตถยาครับครับ ยุพา อ่าบอลไม่เข้าเป้าครับเราต้องแก้ไปก่อนวรังคณายังกวักมาได้แล้วจังหวะนี้ไม่ทันครับวิลาวัน พยายามแล้วนะครับ สุรัตน์สุวดีครับ กรวิกา ยกมาให้กับออนุมาแตะใส่บล็อกแล้ว ไม่ผ่านครับชัชชุออนกับอนงพรนี่รออยู่ฮะ
ครับสองประสานครับ
นี่ครับจังหวะที่กรวิกาให้มาออนุมานี่แบบ มันไม่ถึงครับต้องแก้ไขไปก่อนครับ
แก้ไขครับ ครับผม
โสระยายกหัวเสาชัชชุออนแต่ยอดแล้ว ไม่ทันครับข้ามบล็อกสองตัวแล้วออนุมานี่พยายามพุ่งไปรับบอลโสระยาดีดสูงครับมาให้ชัชชุออนแต่เบาๆครับอูเป็นสกิดมือของอัธยาครับ ยุพายกสูงมาให้ชัชชุออนตีใส่บล็อกแล้วก็ออกครับ เอาครับวรังคณาเปิดสวยกรวิกาให้มาก็ยังติดบล็อกครับ จับทางได้ครับ
ครับผม อ่าเริ่มจากสูงสูงนะครับแล้วก็
ยุพาสุริยา under ขึ้นมาชัชชุออนครับแล้วตีลงด้วยครับตรงนี้
ครับเลือกครับ
ทัส แล้วก็ลงครับ
แบบตีผ่านทางวนิดาโคตรเรืองครับ
เอาครับออนอูมาวางติดบล็อกยุพายังได้โสรยาเลือกให้มาที่ชัชชุออนตีแล้วเป็นแต้มครับ ฉีกตัวออกมารอครับ
ระยะถอยสุดครับแล้ววิ่งเข้าไปตีเข้าไปครับ
ติดบล็อกหรือว่าติดแก้ไปโสรยายกมาชัชชุออนตีลูกนี้แล้วก็จมครับ โอ้สิบเอ็ด
ออมนะครับ
ครับเนี่ย
ไหลหลังนะครับ
โอ้แหวกตรงกลางครับ
โสระยา
เป็นอยุธยานะครับที่ยังนำอยู่ สิบสองต่อสิบ และจังหวะนี้ป้าพยายามจะไหลหลังครับหัตถยา แต่ก็ยังไม่ผ่านบล็อกครับ
ครับ
หลุดตำแหน่งตัวเองนะครับโสรยายกมาชัชชุออน ตีใส่บล็อกซะเลยครับ
ครับ
สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ
อยุธยาก็เปิดใส่กรวิกาครับ
โอ้แล้วนี่ครับปัดให้ข้ามไปก่อนครับชัชชุอรโอ้โหลูกนี้ แก้ดีครับ
ในช่วง มือห่าง
นี่ครับจรัสพร
บล็อกนะครับ นี่นะครับ มีช่องว่างครับ ยัดลงไปเลยครับ
หัตถยาให้กับออดูมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตีแล้วโอ้บล็อกได้แล้วก็ลงในแดนของนครราชสีมาครับออดูมาดีดตัวออกมาเพื่อรอจังหวะขึ้นตีครับเทคอยู่กับที่มีบล็อกสองคนครับตีไปโดน
ยี่สิบสามต่อยี่สิบครับ